แล้วจากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ เวลาที่เจอปัญหาหรือเจอความพ่ายแพ้ รู้สึกยังไงบ้างคะ อยากให้แชร์ให้ฟังหน่อยค่ะ
เป็นเริ่มต้นตีปิงปองตั้งแต่ประมาณอายุเก้าปีค่ะ จริงๆเริ่มแข่งแมตช์แรกก็ตกรอบแรกเลยค่ะ แต่ว่าก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆ จนอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ได้เข้าชิงถ้วยพระราชทานค่ะ แต่ว่าได้รองแชมป์ค่ะ ตอนนั้นก็รู้สึกท้อค่ะ แบบเสียใจค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ก็ได้พักสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาสู้ใหม่ค่ะ
แล้วน้องวาวาจัดการกับความรู้สึกตัวเองหรือความเสียใจณจุดนั้นได้ยังไงคะ
แล้วก็เสียใจค่ะ เพราะว่าแบบอีกนิดเดียวเราจะได้แชมป์แล้ว แต่ก็ได้กำลังใจจากพ่อแม่โค้ชแล้วก็เพื่อนๆค่ะ แล้วก็แบบได้พักตัวเองอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็กลับมาสู้ใหม่